ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าสวมมงกุฎแปลว่าอะไร ฝันว่าสวมมงกุฎนะคะ เป็นความฝันที่ดีค่ะ ท่านจะมีความสุขสดชื่นแจ่มใสนะคะ ใบนี้ จะมีความสุขสดชื่นแจ่มใส ความสุขจะมาเยือน ความสุขจะมาเยือนนะคะ ไพ่ดีมากเลยค่ะ เป็นช่วงที่ว่าการงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม สำหรับ คนที่มีแฟนแล้วนะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วอ่ะกำลังจะมีการเจรจาเนี่ย จะมีการเจรจาเรื่องแต่งงาน อาจจะได้ย้ายไปอยู่กับคนรัก มี Hermit เนี่ยเขาเรียกว่าพระธุดงค์พระป่า แล้วก็พระสังฆราชเนี่ยเขาเรียกพระเมือง พระป่ากับพระเมือง ฝันว่าสวมมงกุฎท่านได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สายหลวงปู่ สายหลวงปู่ สายพระป่า สายหลวงปู่โต สายหลวงปู่ทวด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การคุ้มครอง ชีวิตของท่านจะเจริญก้าวหน้าดี จะมีงานเข้ามาเยอะ มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์เจรจาเกี่ยวกับ การเจรจาขอคอมมิตเมนต์สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย เสน่ห์ของท่านเนี่ย ไปเตะตาใครบางคน ความมีเสน่ห์ของคุณนะมันไปเตะตาใครบางคนน่ะ ก็เลยทำให้แบบมีคนมาสนใจอยากจะขอคบเป็นแฟน ทีนี้เอ๋จะใช้ไพ่ป๊อกนะคะ เนี่ยนะคะ ชุดนี้นะคะ สายการบินอาหรับเอมิเรตส์เราจะมาดูเลขนำโชคนะคะ เลข6ค่ะ เลข0ค่ะ6 0 6 1 0 6 0 6 1 0ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มานะคะ เลขนำโชค 60610 ค่ะ